สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป vlog กันค่ะ วันนี้พวกเราขอรับบทเป็นอาสาสมัครหนึ่งวันค่ะ โดยอาสาสมัครที่เราเข้าไปทำก็จะเป็นของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมช่วงเช้าอากาศดีมากเลยค่ะ โดยทางเราจะส่งสมาชิกไปเพียงแค่สองคนนะคะ เนื่องจากเวลาของพวกเราไม่ตรงกันค่ะ มีเด็กๆหลายโรงเรียนนะคะ เข้ามาทำงานเป็นอาสาสมัคร ซึ่งถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่ของวันนี้นะคะ พี่ๆที่ควบคุมเขาก็จะให้ทางเราเนี่ยได้แยกของนะคะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสองคนด้วย มันมีหลากหลายอารมณ์อยู่ข้างในค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ เราจะให้ทั้งอารมณ์ขันและความรู้ไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ ถ้าเครียดเกินไปอาจจะทำให้ปวดหัวได้ค่ะ โดยพี่ที่ควบคุมเรานะคะ ก็จะพาเราขับรถออกไปยังจุดที่ต้องแยกของค่ะ ซึ่งจะไม่ค่อยไกลมากนะคะ ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าพี่เขาแบบดูแลดีหรือเปล่าบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าโอเคมากเลยค่ะ แนวโน้มออกไปทางดีเลยด้วยซ้ำค่ะ การขับรถก็โอเคค่ะขับนิ่งๆสบายๆ แต่คลิปเราเร่งความเร็วนะคะเลยเร็วไปนิดหน่อย ตอนนี้เราก็จะอยู่กับน้องวิมลสิริค่ะ และก็วลิศลานะคะ หลังจากลงรถไปนะคะ เราก็ต้องไปนั่งฟังแล้วก็นั่งเตรียมตัวบอกเลยว่าอากาศร้อนแล้วเหนื่อยมาก ถึงเหนื่อยแต่ว่าเราได้งานทำนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็ดีใจมากเลย ทุกคนเห็นแดดข้างนอกไหมคะ ใช่ค่ะ หนูไม่เห็น หยอกเล่นค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า โดยเวลาที่เขาจะให้ทำนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเลยค่ะ ถ้าหากทำเต็มเวลาทางอาสาสมัครก็จะมีรางวัลพิเศษให้ค่ะ แต่ไม่บอกหรอกค่ะนะคะว่าอะไร เราคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่แบบว่าอยากเก็บพอหรือว่างๆแล้วอยากลองทำอะไรใหม่ๆ ก็สามารถไปสมัครดูได้นะคะ เพราะว่ามิมคิดว่ามันโอเคมากเลยค่ะสำหรับการทำอะไรแบบนี้ แต่เสียดายมากเลยค่ะธัญรัตน์ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าธัญรัตน์ติดงานด่วนหลังจากที่เพื่อนส่งคลิปมานะคะธัญรัตน์ก็อยากจะแปลงร่างแล้วก็อยากไปมากเลยค่ะแกเราจะบอกว่าคนมันเยอะจริงๆนะ แต่ว่ามันก็แบบเข้ากันได้อะทุกคนทุกคนเก็ตไหมว่าแบบส่วนใหญ่ที่เขามาทำก็จะแบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอะเอ้ยเราก็แบบโอเคนะ แต่ว่าพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่เขาพูดจาดีนะคะ หนูแบบ ขออภัยค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะหลักๆนะคะ ก็จะเป็นการแยกของเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คนที่ลงด้วยว่าวันไหนเขาจะให้ไปทำอะไรนะคะ วันนี้มาถูกวันมาก วันนี้มาวันเก็บของ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปยาวๆกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกันแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ